วันนี้มาทำกล้วยทอดกินค่ะทุกคน ทำง่ายมากๆเลยเพราะว่าเรามีแป้งสำเร็จรูปนั่นเอง ก็ผสมตามสูตรที่เขาให้มาเลยนะคะ ง่ายมากเลยขั้นตอนนี้ แค่ใส่น้ำเปล่า เติมงานิดหน่อยเท่าที่เรามีนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็พักแป้ง พอได้เวลาครบแล้วก็หั่นกล้วยลงไปเลยนะคะ ในระหว่างที่เราหั่นกล้วยเราก็ตั้งกระทะไว้รอเลยนะ พอเราหั่นเสร็จกระทะก็จะร้อนได้ที่พอดีเลย แป้งสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะ มันจะกรอบนอกนุ่มใน กระทะร้อนได้ที่แล้วทุกคน วันนี้เราก็ทอดในกระทะใบโปรดของเราเช่นเดิม กระทะใบนี้ก็เคลือบ เทฟลอนกันติดกระทะมาแล้วนะคะ ขนาดใหญ่มากเลย 30 เซนนะคะ ทำกับข้าว ทำขนมหรือทอดอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะติดกระทะนะคะ ใบนี้ ใบใหญ่มากๆเลย เหลืองสุกได้ที่แล้วทุกคนตักขึ้นได้เลยนะคะ สะเด็ดน้ำมันแล้วก็จัดจานเสิร์ฟได้เลย มาชิมกันนะ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยหวานกำลังดี ที่เห็นดำๆนี่เป็นกล้วยตากทอดนะคะ อร่อยไปอีกแบบ